โอเค เรากลับมาต่อกันที่นี่กันแล้วครับ เพราะว่าผมตัดไปเดี๋ยวมันไอ้นี่ ตัดไปเดี๋ยวมันนานเนี่ย อุ๊ย หนูก็พลาด เดี๋ยวเข้า ปล่อยออกมา อุ๊ย เรียบร้อยหนู โอเค รอจังหวะ หนู โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว อะไรวะ ตรงไหน ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนกันนะเนี่ย ขอดูนูบก่อน โอเค เราข้ามมาเรือมาแล้ว เอ๊ะ ไม่เห็น มันง่ายนี่หว่า เอ้า จบแล้วเหรอ โอ้ จบแบบนี้ แอดดี้ แอดดี้แฮปปิ้ง อุ๊ย เอ้า <laughs> ตายเฉย อู้ กระโดดสูง ก็สปีด โอ้ย โอเค เรื่องราวก็มีแค่นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เพราะว่าในด่านนี้มันมีได้ ผมได้คลิกเหรียญแล้ว